ลองเล่นกันเลยน้องเสียงก่อนอโ <Okay. S 2> อเคเอ้ว ไม่ทันนะพี่กดไม่ทันนะครับมามาดูกันเลยสิบสามสิบสี่สิบห้าที่พกอย่าอย่าออกก็พอโอเคยี่สิบสองบาทตอนนี้ผมได้กำไรแล้วพี่ได้ผมยี่สิบบาทผมเอากำไรก่อนดีกวา่า มาครัวผมเข้าปิเลยตปบาทโอเคสวยอยู่ผปั่นเลย โอเคครับปั่นแค่นี้พอดไนอก่นดั้นึงนเะปันโอเค้ไม่ออกเปิดแรกครับพอ หกยาสิบสามยาสิบหกยาหกสิบสามสิบหกหกสิบสามสิบหกยาหกสิบสามสิบหกยาสิบสามไปแล้วเหลือสิบหกกับหกนี่ครับถ้าเกิดเราจะหยุดกระตกลงครับถ้าเกิดเราจะไปต่อแล้วก็กดไม่ตกลงถ้ากดหยุดก็คือได้เงินเลยเมื่อกี้สี่สิบกว่าบาท แต่ผมขอไปต่อเหลยอีกสองเลขเลขหกโอเคหกอยู่สิบหกก็อยู่หกสิบสองกำไรเอาเดียเอาไดีผมขอไปต่อนะใช่ไหมให้หกอยู่กับสิบหกอยู่พอหกสิบห้าสิบหกหกสิบห้าสิบหก เฮ้ยหกอยู่ว่ะหกอยู่ว่ะหกอยู่ว่ะพวกคุณผู้ชมแปดตีเบ็ผมได้กำไรนะผมผมหยุดละควตกลง ผมชอบเลข6มากเลยจัดไป2 5 0ผมจะเติมเลข12ล้วก,กัน kon baie เลขห้า1ิี่สิอย่ากออกนะไว้เลขหกหกสิบสี่สหี่สิอย่าออก6กสิอย่าออกสวยถ้าเกิดเรากตกลงก็เราคือได้ห้าสิบบาทเลยนะครับแต่ผมจะไม่ตกลงผมจะไปต่อ หกสิบสี่สิบหกอย่าออกนะ 64, 16. 64, 16, 16, 16. หกสิบสี่สิบหกหกสิบสี่สิบหกหกหสวยเหลือเอ้เหลเลขหกเหลือเลขหกเหลือสิบหกเหลือห้าสิบสองผมไปต่อ หกสิบหกอย่าออกหกสิบหกอย่าออกหกสิบหกอย่าออกสวยเหลือสองเลขครับคุณผู้ชมแปดสิบบาทผมขอไว้ต่อแล้วกันนะผมจะลุ้นให้ดูหกสิบหกอย่าออกหกสิบหกอย่าออกหกสิบหกอย่าออก 6 6สบอย่าออกมาเหลือสองกล่องระีะหาถ้าผมเอาใบใบแรกหมกดตกลงครับแต่ผมว่าผมจะเอาใบที่หลังถ้าเปิดออกมาใบแรกเป็นเลขสามผมจะได้สองร้อยห้าิบสสสามโอเคสวยนี่ครับผมบวกมาสองรห้าสิบบาทตอนนี้ <Okay. S 2> ไปต่อนี้ไปต่อไปต่อได้เรื่อยๆครับไปต่อได้เรื่อยๆไปผมได้กำไรมาตอนนี้ได้กทาไรมาสองร้อยห้าสิบสวยเลยสวยเลยมันตาห้าบาทเลย สีออกบ่อยรลอจัดไปสิบสี่ออกมาก็จัดไป200รอยโอเคเมัห้สี่สิ โอเคครับเันเลเลขที่หับอากรับเลขหกหกสิบสี่สิบห้าสิบห 6กสิบสี่สิบห้าอย่าออกหกสิบส้าอย่าออกโอเคสวยสวยเพื่อนสวย90บาทค่าแปดสบาทผมขอไปต่อนะครับมาตอนเราเหลือ3าตัวเต็มหกสิบสี่สิบห้าสิบหกหกสิบสี้าอย่าออกนะ หกสิบสี่สิบห้าสิบหหกสิบสีโอ้โหตรงนี้เราเหลือแค่หกกับสิบสีนะครับขอไปต่อหกสิบสีจะออกแต่เหมือนจอกว่าคนเนี่ยผงรู้เลยไม่หกกับสิออกแน่นอนอ้าวสวยลุ้นสวย หนึ่งร้อยสามบาทผมขอไปต่อมาแล้วไปให้สุดมาแล้วไปให้สุดมาแล้วไปให้สุดกิบสี่ถ้าบอกแต่ว่าต้องมีหกเาบต้องออกตัวหนึ่งแต่ออกของตัวนะออกตัวเดียวพอหกกสิบสี่ทุกคนร้อยแปดผมขอเอาไปเอาไปหลังกัน ไปหลังไปททีเปิดมาเลขห้าผมได้ครับผมเปิดมาเปเลขสามสามสามเลยเลขห้าสวยบวกอีกแล้ครับสองวันติห้ามา